หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พูดก่อนขอเสียงทุกคนหนึ่งรอบ สวัสดีค่ะ โอเคเริ่มเลยล่ะค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ไลฟ์ยัง
ยัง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 
ไม่ยัง
อาจจะยัง
อาจจะยัง เป็นไงทุกคนมารอกันนานหรือยังคะ กี่โมงนานแล้วคือกี่โมง
เมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่
สิบโมงแต่ละหนูไลฟ์หนึ่งทุ่มนะเริ่มเลยล่ะ รีบมากเลยล่ะ คิดถึงพวกเรากันไหม คิดถึงใคร
อาหลี
นี่ทุกเสียงมาทุกชื่อ อยากรู้อยากรู้ใครดู MV มาสกะแล้วบ้าง
ดูหมดแล้ว
อ้าวที่ไม่ยกนี่คืออะไรเอ่ย ดูหรือยัง ดูแล้วชอบไหมคะ ชอบใคร ไม่ตอบชอบเจลลี่หนึ่งสองสามชอบเจน ให้น้องๆคนอื่นพูดบ้างไหนมีอะไรอยากคุยกับแฟนคลับบ้างระหว่างนี้
เอาล้อเล่น อ่าล้อเล่น อ่า เออไม่มีเหมือนเดิมเลยพี่พี่พี่พูดเถอะงั้นอะ
ไม่วันนี้คนเยอะมากเลยไง แบบว่าเยอะกว่าที่คิดเยอะเลย
ใช่
ประหลาดใจคือเดินมาแล้วแบบเฮ้ยทุกคนมากันเยอะมากแบบล้นหลามนะคะ ก็แสดงว่าคิดถึงเรา
แน่นอนอยู่แล้ว ไหนใครอยากพูดบ้างพี่น้ำมนต์ไหนพูดสิ
ฮะ
พูดคุยเล่นระหว่างรอไง
ดีเลยดีเลย เนี่ยวันนี้เห็นแบบคนใส่เสื้อวันเกิดน้ำมนต์มาเยอะมาก
เลยเหรอ
ใช่ แล้วก็เห็นคนใส่ฮูจิงโจ้ด้วย
เออ ใช่
ใช่ คือเรายังไม่มีเลย
โจ้คนใส่เยอะมาก
แต่ทุกคนมีแล้วว้า
นี่ไงเขามีแล้วหมุนหมุนตัวให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เต้นได้หรือยังคะอ่าอาจจะยังอาจจะยัง
คือพี่พี่มีได้ไงหนูยังไม่มีเลย
คุณจิงโจ้อะจริง คุณไม่ยอมซื้อไงทำไมไม่สนับสนุนองค์กร
อ๋อคือเราต้องซื้อเหรอ ไปต้องดูพี่เป็นตัวอย่างพี่เนี่ยมีเสื้อวันเกิดทุก
ทุก
คนจริงเหรอ
นี่เรียกได้ว่าเป็นลูกค้า VIP ซื้อเสื้อวันเกิดทุกคน แล้วไม่ได้ซื้อตัวเดียวซื้อหลายตัวด้วย
ไหนมีเสื้อวันเกิดหนูไหม
เออ
จบ
ไม่ออก
พี่น้ำมนต์
ไม่หรอ
แล้วบอกทุกคนไม่จริงหนูลงจากเวทีแล้ว
ไม่ของมารียังไม่ออกไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ยังไม่ออกใช่ใช่
มันออกปีที่แล้วไงปีที่แล้วพี่ซื้อไม่ทัน
แล้วปีนี้ซื้อไหม
ได้เดี๋ยวออกแล้วพี่ซื้อเลย
อ่า
แน่นะ
แน
รอเลย่ ล่ะ รอเลยล่ะ
เรียกได้ว่าที่บ้านนี่มีแต่เสื้อยืดเลยล่ะ
เสื้อยืดเยอะมาก ไหนเมจิ
ว้าว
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 ค่ะ ดีมันดีวันนี้อากาศดีมากเลยใช่ไหมเยลลี่
อุ้ย แต่วันนี้อากาศหนาวมากเลย
ใช่ทุกคนคือมันเริ่มแบบใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะ
ใช
หนาวนี้มีคนกอดยัง
่ ว้าย
ก็มากอดจิงโจ้ตัวนี้ได้นะ
ว้า
เอ๊ะ
ย
อะไรอะอะไรอะ
เป็นไงบีวันนี้
มิลินพูดบ้างเร็ว
ตื่นเต้นไหมยังไง
ครับผมโทนโทนเยี่ยมเลยทุกคน
เออ เอ้ยเคยมาแบบไลฟ์แบบ space แบบไลฟ์ข้างนอกอย่างนี้ปะ
แรกนี่ครั้งแรกเลย
ไม่ตอนที่คุณเป็นแคนดิเดตคุณเคยออกมาแล้วนี่ใช่ไหมตอนเป็นแคนดิเดตเคยมาไลฟ์แล้วปะ
อะไรนะ Yes sir ครับผมอ๋อ
อ่าแล้วมันแบบต่างกันไหมความรู้สึกยังไง
แตกต่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนน่ารักขึ้นหรือเปล่า
เอ้
ๆเอ้ย ปากหวานอะ
ย
คนนี้ปากหวานอะ โอเคอะคุยอะไรดีพี่อาหลีระหว่างรอเนี่ย
เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง
ทำไมกินแล้วยังไม่ได้กินเลย
เออทำไมกินแล้วอะ ไม่เห็นชวนเลย
จริง แต่เรียกได้ว่าที่เนี่ยของกินแฟนเลยล่ะ
ที่ MBK Center ของเรานะคะ มีของกินไม่ว่าจะชั้นนี้ชั้นบนมีทุกชั้นคืออร่อยฉ่ำเลยนะ
เพราะว่าเราเนี่ยกินกันมาแล้วทุกชั้นคือเราแวะทุกชั้นกินทุกอย่างมาแล้วก็คิดว่าแบบ
ใช่ ถั่วต้มถั่วต้มมองไม่เห็น ไหนวันนี้มาหาใครบ้างพูดชื่อคนที่มาหาหนึ่งสองสามเลิศมากมีทุกชื่อเลย อะไรนะ
อย่างคนที่พูดหลายชื่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออ
แอบเหนื่อยแทนเลยล่ะ
เก่งมากเสียงดังมากแต่ว่าตอนที่หนูไลฟ์เนี่ยทุกคนจะต้องเก็บเสียงไว้แบบส่งเสียงให้ด้วยนะเข้าใจไหม
ถูกต้อง
ห้ามเงียบนะไม่งั้นอ่อมเลยนะ
ไม่อ่อมไม่อ่อมบูสบูสถามอะไรตอบได้ เอ้ย
มาโอเวอร์เจอร์กัน ไปยิงลิก
Everybody! A night like you've never seen before! All right! Here we go! Everyone leans back! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? B N K 48! B N K 48! Come on! Are you ready?
เย้ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Special Live มาสกาโน Confession กับพวกเรา BNK48 ค่ะ
เรา